สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับวันนี้เป็นคุณอุ๋ยบุดดาเบลสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
มาเลยวันนี้เรื่องอะไรมาเลย
เรื่องการกล้าที่จะเป็นตัวเองครับ
ครับ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ครับ
เห็นด้วยครับ คนเราจะแต่งตัวก็เพราะว่าเราอยากแต่ง
ครับ
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เป็นเยอะนะครับพี่ดูเพราะว่าการเติบโตเลี้ยงดูมาโดนพ่อแม่บอกว่า ควรจะต้องเป็นอาชีพนี้ควรจะต้องเป็นคนแบบนี้อย่างเช่นยุคก่อนอาชีพอย่างผมเนี่ยศิลปินเนี่ยจะถูกผู้ใหญ่มองว่ามันไม่มั่นคงเต้นกินรำกินหรือแม้กระทั่งรสนิยมทางเพศ
อืม
บางคนที่พ่อแม่ยังรับไม่ได้เนี่ย
อืม
เขาไม่กล้าจะเป็นตัวเอง
อืม
คนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตที่แบบอยากจะใช้หรือเป็นตัวเองเนี่ย
อืม
พี่ดูคิดว่ามัน จะอึดอัดหรือมีความสุขหรือความทุกข์ มากน้อยแค่ไหน
ก็คงต้องมีความทุกข์แหละตั้งแต่เด็กเกิดจนกระทั่งโตขึ้นมาเลี้ยงดูตัวเองได้อะ
ครับ ครับ
มันเหมือนมันมี pattern บางอย่างต้องเรียนดีๆนะเพื่อจะไปอยู่โรงเรียนที่ดังๆ
ครับ
จากนั้นจะได้ไปอยู่มหาลัยที่ดังๆในคณะที่เขาฮิตกัน
ครับ ครับ
แล้วคุณก็จะได้ทำงานมีเกียรติมีหน้ามีตาท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราไม่เคย ได้มาใส่ใจเป็นเรื่องใหญ่ว่าแล้วเด็กคนนั้นชอบอะไร
ครับ
นิสัยยังไงอยากอยู่ยังไงอยากใช้ชีวิตยังไงที่ก็เยอะ
ครับ จนบางคนโตขึ้นมาเนี่ยทำงานทำการมานานแล้วกลับรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขเลย
ครับ ครับ
จะเปลี่ยนชีวิตอย่างที่ตัวเองฝันไว้ว่าลองจินตนาการว่าชีวิตที่เราอยากมีที่เหลือก่อนจะตายเนี่ย
อ่า
อยากมีชีวิตยังไงอยากทำมาหากินอะไร บางคนแค่นึกยังไม่กล้าเลยครับเพราะรู้สึกว่ามันขัดกับความเชื่อของครอบครัวหรือขัดกับบริบทของสังคมที่เขาอยู่วันนี้อยากนำเสนอว่าวิธีที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลง ให้กล้ามากขึ้นเนี่ย ควรจะต้องทำยังไง
โอเค คือไม่ใช่ว่าเจ้าจงปฏิวัติตัวเองแล้วกลายเป็นอะไรก็ได้อยู่ๆเหมือนอวตารใหม่เลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็ไม่ดูอยู่กับสังคมไม่ได้
ใช่ครับอย่างแรกให้ลองสังเกตดูก่อนว่า เวลาเราไปอยู่ใกล้คนแบบไหนหรือเรากำลังทำอะไรหรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราเป็นตัวเองจังเลยเรารู้สึกดีอ่ะแล้วถ้าเกิดลองสังเกตเห็นแบบนั้นแล้วลองสังเกต
อ่า
ด้านตรงข้ามดู
อืม
ว่าเวลาเราเป็นแบบไหนเรารู้สึกอึดอัดจังเลยอยู่กับกลุ่มคนแบบไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราเลยหรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
อืม
ลองสังเกตดูพอเห็นงั้นจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าอ๋อมันมีที่ที่
เราไม่ถนัดกับเรื่องแบบนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่เป็น introvert เนี่ยคนที่แบบเก็บตัวจะเป็นแบบนี้เยอะเพราะว่าเขาไม่กล้าจะเป็นตัวเองต่อหน้าคนอื่นถึงสบายใจที่จะอยู่
อืม
กับตัวเองมากกว่า
อืม
อย่างที่สองคือ แน่นอนอันนี้สำคัญมากสำหรับผมคือมีสติอยู่กับปัจจุบัน ปกติถ้าเราปล่อยเผลอใจไปมันก็จะเข้าสู่แพทเทิร์นเดิมๆคือพยายามเอาใจคนที่อยู่รอบข้างแต่ถ้าเรามีสติเริ่มสังเกตใจอาการตัวเองเนี่ย
อืม
ว่าเฮ้ย ตอนนี้เรารู้สึกยังไง
อืม
พอเราเห็นตัวเองบ่อยๆมันคือการเข้ามาเห็นภายในตัวเองอะครับ
อืม
มันจะได้รู้ว่าชีวิตที่เราอยากจะเป็นหรือตัวเราที่อยากจะเป็นเนี่ย มันเป็นยังไง
คิดแย้งเลยนะ
ครับ
บางอันไหมมันจะกลายเป็นคนที่คอยพิจารณาว่าสิ่งนี้ฉันชอบสิ่งนี้ฉันไม่ชอบไปเรื่อยๆเหมือนกับห่วงตัวเอง จนผิดปกติกับภารกิจที่จะใช้ชีวิตอ่ะ
ถ้าจะมาสู่จุดนี้มันต้องมีความไม่พอใจในชีวิตตัวเองมาแล้วครับ
อ่า
จนรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงอันต่อมานะครับคือแน่นอนเราเป็นตัวเองถ้าเราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนไปนานละ
อือฮึ
เราขาดแรงสนับสนุน
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปหากลุ่มคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองกล้าใช้ชีวิตอย่างที่เขาเป็น
อืม
เพื่อซึมซับว่าเฮ้ยคนเรามันก็เป็นอย่างนั้นได้หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่กล้าแต่ว่าเขา
อ่า
support เราอ่ะเขาสนับสนุนความคิดเรา
อืม
ไปอยู่ใกล้คนอย่างนั้นก็ได้ให้เขาช่วยผลักดันเราอย่างต่อมาคือต้องฝึกสื่อสารแบบตรงไปตรงมากล้าที่จะบอกความรู้สึกของตัวเอง
อ่า ครับ
อย่างเช่นโดนให้หรือไหว้วานให้ทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัดใจที่จะทำหัดกล้าปฏิเสธบ้างกล้าสื่อสารให้คนอื่นรู้ว่านี่คือสิ่งที่เราสบายใจที่จะทำ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราไม่สบายใจที่จะทำ
อืม
แต่ว่ามันสำคัญอีกอย่างหนึ่งตรงที่เวลาจะสื่อสารเรื่องเหล่านี้ครับ
อืม
ก็เลือกวิธีการสื่อสารที่มันแบบไม่หักหาน้ำใจคนอื่นหน่อย
อ่า
ก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างต่อมาคือ ฝึกเรื่องพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดทำทีละเล็กละน้อยอย่าไปมองว่าแบบโหเราต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ตื่นมาแล้วแบบเราต้องเป็นคนใหม่เราต้องกล้าเราต้อง เป็นตัวเองเต็มที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอนาคตเนี่ยเราอยากมีอาชีพเนี้ยแบ่งเวลาไปพัฒนาสิ่งนั้นนะความรู้หรือความสามารถในด้านนั้นนะทีละเล็กทีละน้อยเพิ่ม
อ่า อืม
เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้กล้าใช้ชีวิตเป็นแบบนั้นได้โดยที่เรามีความรู้ความสามารถพอแล้วนะ
อืม
ต่อมาคือถอยมามอง กว้างๆเพราะคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าเป็นตัวเองเนี่ยจะมี ข้อติดขัดอยู่ตลอดหรือเรียกว่าปัญหาว่ามันเป็นไม่ได้เพราะครอบครัวบ้างเพราะงานบ้างเพราะต้องหาเงินบ้างเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้มันจะคิดแต่ปัญหาที่ทำให้เราไปไม่ได้แล้วมันก็จะกลายเป็นคิดวนอยู่แบบนั้น
อ่า อืม
วิธีถอยสำหรับผมนะคือลองหยุดแล้วอยู่กับตัวเองครับ
อ๋อออกมาจากลูปนั้นก่อน
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันจะเห็นกว้างๆว่าเฮ้ยมันมีช่องทางอะไรบ้างที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้
อ่า
คือมันไม่ได้เห็นแต่ปัญหานะครับคราวนี้มันจะเห็นโอกาส พอถอยออกมองมันจะเห็นรอบด้านแล้วมันจะคิดวนน้อยลง มันก็จะเกิดขึ้นได้
อืม
สุดท้ายคือต้องมานั่งตระหนักดูครับว่าแรงขับที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็นปัญหา มันมาจากภายในหรือภายนอกเป็นหลัก แรงขับภายในคือความต้องการของเรานี่แหละ
อืม
แต่แรงขับภายนอกมันคือการยอมรับของคนในสังคม
อ่า
เงินทอง
ความก้าวหน้า
ความก้าวหน้าหรือตำแหน่งหรืออำนาจอะไรเงี้ยครับที่เราจะได้อันนี้เป็นแรงขับภายนอกที่ทำให้เราเลือกตัดสินใจจะใช้ชีวิตแบบไหน
อืม
ก็ลองดูว่าเฮ้ย เราใช้ชีวิตด้วยแรงขับภายนอกหรือแรงขับภายในกันแน่
มันต้องมีทั้งสองอย่างปะ
มันต้องมีทั้งสองอย่างครับแต่ถ้าเราไปอิงกับภายนอกเป็นหลักเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราไม่ตอบโจทย์เสียงเรียกร้องภายใน
อ่า
มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมใช้ชีวิตแล้วมันก็ไม่มีความสุขเพราะเป็นอย่างนี้แล้วลองตั้งคำถามว่าถ้าเราเริ่มคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปใช้ชีวิตอย่างที่เราอยาก
อืม
เราพร้อมจะลำบากไหมเราพร้อมจะแลกกับสิ่งนั้นไหม แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าชีวิตมันเหลือจำกัดเนี่ย เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนแบบนั้นหรือแบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้
อ่า
แล้วก็ที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีใครมาบังคับเราไหม
อืม
มีใครมากดดันเราไหมแล้วถ้ามีคนคนนั้นเป็นใคร อย่างถ้าเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยถ้าเป็นความรักเนี่ยเขาบอกว่าคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไม่ได้สมมติกลัวเมียอย่างเดียวโดยที่ไม่กล้าจะ
เลยไม่มีตัวตนเลย
พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างไหมครับอ๋อไม่เคยนะครับ
ไม่เคย นึกจินตนาการยังไม่ออกเลย
<laughs> ทำไมผมชอบจังเลย
<laughs>
<laughs> โดยเฉพาะผู้ชายอ่ะจะไม่ค่อยกล้าอ่อนแอให้กับคู่ชีวิตเห็น
อืม ใช่
ก็ต้องคุยกันนะครับว่าเฮ้ย
ครับ
เราเป็นคนนะเรามีวันที่อ่อนแอได้อยากได้รับกำลังใจอยากได้รับการ
อืม
support มันจะใช้ชีวิตกันอย่างสบายใจมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่
ใช่ แล้วจริงๆเมื่อฝ่ายหนึ่งทำสิ่งนั้นกล้าเปิดใจอีกฝ่ายมันก็จะกล้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับแล้ววัฒนธรรมการกล้าเป็นตัวของตัวเองในแนวทางที่ไม่ไปลุกล้ำคนอื่นจนน่าเกลียดนะครับมันมีผลดีในที่ทำงานด้วยเพราะว่ามันทุกคนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น ถ้าเกิดมันรับความหลากหลายทางความคิดเห็นได้ในที่ทำงานเนี่ยเพราะอย่างในที่ประชุมมันจะมีคนประเภทนี้คือ อ๋อมีปัญหาอะไรไหมอ๋อไม่มีแต่พอออกมาจากห้องประชุมทำไมมันมีปัญหาเดิมอยู่แล้วอีกแล้ววะ
อ่า
เพราะเขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกจริงๆเขาว่าแบบเฮ้ยอันนี้เขาไม่โอเค
ใช่
เนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นปัญหาในองค์กรเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนกล้าที่จะเป็นของตัวของตัวเองแต่ในยุคปัจจุบันก็จะมีคำพูดที่ว่าช่วยเป็นตัวเองให้น้อยลงหน่อยได้ไหมเพราะการที่มึงเป็นตัวเองเนี่ยมันไปเดือดร้อนคนอื่นในสังคมเยอะมากเลย
อ่า อ่า
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเนี้ยในทางพุทธเรามีบอกว่าสิ่งที่เรียกว่ากุศลกับอกุศล
อืม
เราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักด้วยว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นตัวเองเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นกุศลหรือเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเราและคนในสังคมจริงๆหรือเปล่า
ผมเดาว่ามันจะง่ายมากถ้าคุณแบบสมมติผมเกิดเป็น เอาเป็นหมาแล้วกันแล้วถูกบังคับให้ไปเป็นเสือไปเป็นแมวไปเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ ใช่ใช่
ต้องไปกินแบบเสือกินแบบแมวกินแบบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวฉันนะ
ใช่ครับ
อย่างที่คุณอุ๋ยบอกเรามีเวลาจำกัดคุณอยากอยู่เป็นเสือหรือเป็นตัวที่คุณเป็นจริงๆ
เป็นใช่ครับ
มันน่าจะดีกว่า
ใช่ครับ
ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมเวลาหมดแล้วครับขอบคุณน้องอุ๋ยมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าสมมุติจะตั้งชื่อลูกตามสถานที่ที่เจอกับแฟนครั้งแรกเนี่ยจะมีชื่ออะไรบ้าง
อย่างของผมโรงแรมแต่ไม่ใช่สถานที่ผลิตนะครับเจอกันในงานแต่งงาน
อันนี้ของคุณเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอย่างทุกวันนี้ก็จะมีในโซเชียลเยอะๆคือน้องออนิว
ตอนนี้ รถกระบะ
<laughs> ครับครับ